เอ้ยเสียงประตูแปลกไปเปิดได้โอเคว้ายตัวเฮียวะว้าย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันมีชื่อเกมว่าRoblox ใน map ที่มีชื่อว่าห้องข้างหลังที่แท้จริง แต่บ้านกูมันไม่มีห้องข้างหลังนะซึ่งเนื้อหาแบบนี้นะท่านผู้ชมครับมันเกี่ยวกับว่าให้เรานะครับหาทางออกจากห้องโง่ๆห้องนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคกดเล่นแม่งเลยครับเล่นคนเดียวนะครับผมท่านผู้ชมครับเราอย่าไปหยอกนะครับว่าแบบต้องเล่นกับเพื่อนไม่มัน easy เกินไปครับโอ้โหท่านผู้ชมครับคนอย่างผมนี่คือต้องเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับทั้งหมดที่คุณจำได้คือการเดินหลงเข้ามาในห้องแห่งนี้กลิ่นของพรมเก่าที่เต็มไปด้วยปอดของคุณกลิ่นปอดเหรอเดี๋ยวว่าหรือว่ากลิ่นมันลงปอดหรือว่ากูได้กลิ่นปอดทำไมกูต้องทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก แล้วก็หาทางออกใช่ไหมโอเคคือมันไม่ได้บอกผมเลยนะครับว่าเกมนี้มีผีหรือเปล่านะครับคือหน้าต่างเข้ามานี่ไม่มีบ้านไม่มีบอเลยครับท่านผู้ชมครับโอเคมีบทวิ่งคือ easy easy แต่เหมือนว่าเราต้องหาทางออกนะท่านผู้ชมครับโอ้เอ้ย เฮ้ยเดียวนะมันทางมันตันเหรอทำไมผมวิ่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองวิ่งกลับมาทางเดิม โอ้แต่เฮ้ยอะไรอะฉันไม่สามารถวิ่งต่อไปได้คุณหมดแรง Nope. โอเคเหมือนว่าเราต้องเหือบกระโสดกระสานนะครับท่านผู้ชมครับหอบคุณไม่ได้หมดแรงอีกต่อไป <laughs> คือมึงพักแป๊บเดียวแล้วมีแรงเลยโอ้โหตัวมึงสุดยอดมากแต่เหมือนว่าเกมนะท่านผู้ชมครับไอ้ map หน้าตาอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากนะครับในเกม Roblox คือผมเคยเล่น map หน้าตาอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันคนละด่านคนละชื่อ map มันนะครับซึ่งผมหวังว่านะครับมันจะสร้างความตื่นเต้นให้ผมจาก map เดิมนะท่านผู้ชมครับนะครับดูดิว่าเราต้องการหาทางออกจากที่นี่ได้หรือไม่นะเพราะเราไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ที่ไหนกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคอย่าไปหยอกครับเกมแนวนี้มันก็แค่เกมโง่ๆเกม <laughs> เสียเลยโอ้เนาะเกมโง่หรือคนจะโง่นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวนะแล้วมันมีทางไหนไปได้บ้างอะ ไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวนะแล้วตรงนี้มีปลั๊กนี่คืออะไรเป็น keyword ไหมเป็น keyword ของเกมนี้ไหมว่าแบบไอ้ปลั๊กมันสำคัญอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอต้องหาทางออกจากไหน เราจะไปรู้ไหมเฮ้ยหรือว่าผมต้องเดินทะลุกำแพงวะท่านผู้ชมครับ วะมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับท่านผู้ชมครับปกติเกมแนวปริศนาเนี่ยมันคงไม่ให้เราออกจาก map ง่ายๆหรอกครับท่านผู้ชมครับใช่ไหมโอ้โห IQ นะครับ IQ ล้วนเลยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้นเยอะทางที่การสันนิษฐานกูนี่ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะ <laughs> โอเคพวกกูเริ่มมึนทางแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชมเห็นผมไหม ท่านผู้ชมเห็นไม้ไหม เฮ้ยไม้คืออะไรอ่ะมันมีไม้ คือตรงอื่นไม่มีไม้แต่ตรงนี้ดันมีไม้ครับท่านผู้ชมครับน่าสงสัยไหม ว่ะมันน่าสงสัยอย่างยิ่งนะครับว่าไม้มันคืออะไรกันนะเดินตามไม้ไปได้ โอเคไม้มันคือเหี้ยวะ ไปเอ้า เดี๋ยวนะไอเราก็คิดว่าไม้คือ keyword หลอกไอทิศหลอกผมวะท่านผู้ชมครับโอ้ยน้ำมืดน้ำมืดน้ำมืดโอ้เดี๋ยวนะกูมาทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ตะกี้กูมาทางไหนเกมนี้มีให้กูเดินหนีผีไปเนี่ยอย่าบอกไม่มีผีอะเกม คุณไม่ได้หมดแรงอีกต่อไปไม้มันเหมือนว่ามันสิ้นสุดตรงนี้นะท่านผู้ชมครับงั้นเราลองไปตรงนี้ครับว่ามันจะมีอะไรให้เราหรือเปล่านะครับมีไหม ไม่มีฮัลโหลอะไร ที่กูเล่นเฮียอยู่เนี่ยที่ผมเล่นทางที่ผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหนีอะไรอยู่นะท่านผู้ชมครับหรือว่ากำลังหาอะไร แต่รู้อย่างหนึ่งคือต้องหาทางออกแต่ทางออกอยู่ไหนคือเราไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ว่างเปล่าไหม รู้สึกว่ามันว่างเปล่าไปหมด มันว่างเปล่า ไอ้เชี่ยทางออกมันอยู่ไหนวะผมต้องไปทางไหนผมยังไม่รู้เลยไปทางนี้ปะใช่ไหม ต้องใช่แหละสภาพเนี้ยโอ้โหใช่เฮียแหละฮัลโหล มึงไม่มีทางให้กูออกอะไรเลยนี่ผมเดินทางที่ผมไม่มีทางออกไม่มีผีไม่มีบ้าไม่มีบออะไรเลยแม้แต่ รหัส <laughs> อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะแต่ตรงนี้มีปลั๊กเอ้ยอะไรอะ5107 5107จำ5107เขียนกระดาษโน้ตไหมเขียนไหมชิบหายไม่มีปากกาไม่มีมือถือเลยโอเค5107จำไว้ครับ5107 5107 5107โอเคผมจะพูดทั้งแบบแหละพูดตลอดเวลา5107 5107จำก่อนจำอีกทีจำอีกทีหรือว่ามันไม่ให้เราจำวะมันให้เราเก็บไหม เก็บโอ้ยเหี้ยมึงมีไฟฉายเลย <laughs> เดี๋ยวเพิ่งรู้มีไฟฉาย5107โอเคจำได้แล้ว โอ้โหไอเราก็เพิ่งรู้ว่ามีไฟฉายครับเกมนี้อุตส่าห์วิ่งแบบไม่รู้บ้าไม่รู้บอ5107คืออะไรวะ บอกหวยอะใบหวยต้นเดือนเหรอพอดีต้นเดือนมันผ่านไปแล้วเพื่อน5107ถ้ากูเล่นไม่ผ่านนี่กูประจานแบบนี้เลยนะว่าแบบนี้มันเหี้ยมาก เนี่ยแบบมันเหี้ยกูเล่นโง่กูต้องไปทางไหน กูต้องไปทางไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกูเจออะไรแวบๆใช่ไหมโอ้ยบ้าเอ้ยประตู เจอประตูแล้ว เจอประตูแล้ว โอเค รอดตายผ่านเหรอผมผ่านไหม5107ให้กูจำเลขทำไมอ่ะ เอ้าเสียงลมหนาวส่งเสียงข้างหลังคุณเดี๋ยวนะโอเคก็ต้องจำเลขกิ่งของชั้นใต้ดินมันเต็มปอดเต็มปอดแล้วเลยมึงใช้คำซ้ำอีกแล้วเนี่ยมันน่าเบื่อเลยไหม5107โอเคจำไว้ โอเคเปิดปะ ขึ้นไป โอเค ค่อยๆขึ้นต้องหาทางออกจากที่นี่แต่ท่านผู้ชมครับถ้าผมจะไม่ผิดแมปนี้มันบอกเราว่ามีทั้งหมด15ด่านไอพ่อเล่น15ด่านมึงให้ใครเล่น เฮียเกมนี้ไม่มีผีไม่มีเฮียเลย มึงไม่มีเฮียจริงดิ มึง นี่กูเล่นแบบที่แบบว่าไม่มีเฮียเลยวะ มึงไม่มีอะไร โอ้มึงต้องให้กูหาทางออกจริงๆใช่ไหมเนี่ย5107แล้วไม่มีผี มันเป็นพ่อเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่ามันเป็นพ่อเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าเอาล็อก เชี่ยล็อกเยอะ ล็อกทำไมวะ ตลกเหรออย่าล็อกเด้5107 1075 1075 1075 1075 1075 107กูต้องไปทางใดวะเหี้ยทางนี้เปิดได้ปะ ล็อกทั้งคู่ ฮือ510 เกมนี้ไม่มีผีก็ทำให้คุณอ้วกแตกได้ เดี๋ยวนะ5107เอ้ยเสียงประตูแปลกไปเปิดได้โอเคว้ายตัวเหี้ยวะว้าย คุณเริ่มรู้สึกหวาดกลัวกูหวาดกลัวจริงไอ้เหี้ย5107ฉันควรระวังรอบๆและกูยังจำเป็นต้องจำตัวเลขไหมอะ โอ้ยมึงล็อกอีก ไอ้เท็ด มึงล็อก ฮัลโหลเกมนี้สร้างไม่ใครเล่น อันนี้คือคำถาม นะครับใน map มันพ่อมึงมีต้อง15 map ให้พ่อมึงเล่นเถอะไอ้ทิศ เชี่ยแค่2 map กูก็จะตายแล้วโอเคลงไปเลย let's go โอ้โหผ่านแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ทางที่กูมาตั้งแต่แรกหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะกูเริ่มโอเคทางนี้ทางตันทางตันไปเลยไปเลยไปทางนี้เราตายแล้ว let's go เราตายใช่ไหมกูเราตายใช่เหรอวะเปิดโต มึงล็อกอีกแล้ว ล็อกโอเคตรงนี้เปิดโอ้โหทางออกมึงยากมากโอ้โหอีกโอเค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 เปิดตัวโอ้เกมนี้ห้องเยอะมากทุกผู้ชมครับ ไม่ใช่ห้องเลยเถอะ มึงสร้างให้ใครเล่น มึงสร้างให้ใครเล่นฮะโอ้โหมาห้องเดิม ห้องเดิมปะมีกุญแจไหมกุญแจ why where ดิ รู้มา why เปิดโอ้โหล็อกโอเค ลงไป โอ้ยเหี้ย ห้องมึงเยอะจังวะกูเริ่มเวียนหัวแล้วโอเคอาจเป็นประตู มันเชื่อมประตูไหนวะ มันเชื่อมกับประตูตรงไหนจะไปรู้ไหมอะ ขึ้นมา ขึ้นมาโอเคโอเคโอเคไปเลยไปเลย เดินไปเลยครับ let's go อย่าไปหยองครับเกมแนวนี้ทำไมเราต้องหยอง เราไม่จำเป็นต้องหยองโอ้เล่นไปเล่นมากูเริ่มประสาทแล้ว มึงห้องกว้างเกินไปปะ เชี่ยมึงสร้างใครเล่นวะไอ้ทิศมึงช่วยบอกกูหน่อย มึงช่วย บอก คนอย่างกู หน่อยได้ไหมว่าสร้างไหมใครเล่นแบบกว้างขนาดนี้ไอ้เหี้ย เกินไปปะ5107กูต้องจำไปเลยกูยังต้องจำตัวเลขไปเนี่ยแล้วแข่งเป็นเหี้ยไปเลยทำไมสภาพเป็นไงนะ แลดูแปลกๆนะแขนเธอ เปิดได้ปะโอ้โหเปิดไม่ได้ อุตส่าห์สับคันโยกกันนะ ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจเธอ แม้แต่นิดเดียว เปิดได้ไหม โอเคเปิดได้โอ้โหกูเริ่มไม่ไหวแล้ว ประตูมันเยอะจังวะ ล็อก ล็อกอะไรนักหนา เปิดโตโอเค เหี้ยวะ ว้ายเหี้ยไอ้มึงไอ้เบก ฆ่ากูชัดๆไม่ได้เหี้ยเลยวะ กูเริ่มกลัวมึงเลยเว้ย กูเริ่มกลัวมึงเลยนะ แม่งมาหลอกตัวเหี้ยตัวดำปีเลย มาหลอกมันว่าเล่นโอเคเจอทางออกแล้วใช่ไหมโอเคเปิดตัวมา สับคันโยก โอเคโอ้คันโยกเยอะจังวะห้องนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เก็ตกับอะไรอย่างนี้เลยเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ตรงนี้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอะไรไม่ได้โอเคไปไหนต่อวะทางนี้เหรอ เปิดยังทางนี้ยังไม่เปิดโอเคเปิดมาเดี๋ยวกูจะได้ ล็อกอีกโอ้โหล็อกอีกเยอะล็อก ล็อก ล็อกโอเคล็อกเข้าไปกูไม่เปิดแล้วไปเปิดตัว มึงล็อกไม่เข้าใจเกมนี้มันสร้างใครเล่นวะ เดี๋ยวนะ สรุปกูต้องสับขึ้นหรือสับลงอะ อะไรวะ เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนวะทางนี้เหรอ เปิดไม่ได้ เอาจริงดิเออเปิดได้ ว้า กูพอแล้วไม่ไหวแล้วโอเคท่านผู้ชมครับผมก็ขอการจบคลิปเพลงเท่านี้ก่อนนะครับผมไม่ไหว คงอีกนานนะท่านผู้ชมครับผมจำได้ว่ามันบอกว่ามี15ด่านนะครับผมเลยว่าเออตัดจบตั้งแต่ตอนนี้ <laughs> มันนานเกินก็ไม่บ่ายนะไปเจอคลิปหน้าครับต้องขอโทษที่เล่นเกมนี้ไม่จบนะครับ เสียดายมาก